สวัสดีเช้าวันที่ สี่ ของทริปค่ะ วันนี้พวกเรามี plan จะไปเที่ยวกันทั้งหมด สอง ที่ ที่แรกก็คือ Hallstatt หมู่บ้านแสนสวยริมทะเลสาบ ที่เรียกว่าขึ้นชื่อเรื่องบรรยากาศที่สวยแล้วก็วิวสุดโรแมนติก จากนั้นก็จะไปต่อกันที่เหมืองเกลือ Salzwelten ที่เป็นหนึ่งในเหมืองเกลือที่เก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดของออสเตรียค่ะ และตอนนี้พวกเราก็กำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่ Hallstatt จุดหมายแรกของวันนี้ค่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนมือแล้ว ให้ เจ้าเพียขับบ้าง นี่ไง เอาพันเข้าไป
ปากแข็ง
ก็มันหนาวอ่ะ เออ ตอนนี้เรามาถึงที่ Hallstatt แล้ว เมื่อกี้ไปจอดรถตรง พี หนึ่ง วันนี้หนาวมากเลยอ่ะ หัวฟู คือในเมืองมันไม่ค่อยหนาวไง แล้วก็ เมื่อวานร้อนเนอะ พอวันนี้ก็เลยใส่บางๆกัน ปรากฏหนาวจัง
Hallstatt เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ริมทะเลสาบที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขา สามารถที่จะมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปี แต่ละฤดูเนี่ยก็จะให้บรรยากาศที่สวยแตกต่างกันไปค่ะ แต่ว่าสำหรับทริปนี้เนี่ยเรามากันในช่วงฤดูหนาว ดังนั้นนักท่องเที่ยวก็จะไม่เยอะเท่ากับฤดูอื่นๆ แต่ก็ถือว่าไม่น้อยนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็เรียกว่ายังพอให้ได้เดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปเก็บมุมสวยๆได้สบายๆอยู่ค่ะ
มีคนติดใจตุ๊กตาแกะตั้งแต่ตอนทางเข้านะคะ นี่แวะดูแกะทุกร้านเลย มา Hallstatt ได้อะไร ได้แกะ นี่บ้านนี้ที่เราชอบ น่ารักจังเลย ดูดี ร้านนี้น่ารักอะขายอะไรเอ่ย แอบเข้าไปดูน้ำผึ้งหรือเปล่า ฮันนี่จริงด้วย เป็นแบบ infused with local herb นะคะ อุ้ยจะชิมอีกไหมดีไหมอะแต่ว่ามันหนักอะ แล้วก็มีขาย candy ด้วย นี่ เป็นน้ำผึ้งทุกอย่างเลย อันนี้เป็นอะไรอะ สบู่น้ำผึ้ง อ๋อ แล้วก็มีน้ำผึ้ง เออ นี่ด้านนี้ดีกว่า นี่ อันนี้เป็นน้ำผึ้งกับ marigold ช่วงนี้เป็นนุกเป็นไรบ้าน้ำผึ้งมากเลย เห็นไม่ได้ ไม่รู้เขามีให้ชิมไหม อะไรเอ่ย น้ำผึ้งลาเวนเดอร์ด้วยเหรอ โอ้ มีหลายอย่างเลย เออ
Pretzel เล็กๆ
pretzel เหรอ
ลองชิมดู
เอาเอาปะล่ะ เมื่อวานเราซื้อกลับไปกินที่ห้อง สรุปสุดท้ายกินคนเดียวหมดเลย ไหน เอาไหม มีครัวซอง แล้วก็มีอะไร อันนี้ อุ๊ย ข้างบนอันนั้นดูน่ากินจังอ่ะ ขอแอบไปดู ชู นี่เรามาถึงสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังเดินไม่ถึงมุมมหาชนสักทีนะคะ เพราะว่า เจอร้านนั้นร้านนี้ก็เดินเข้าไปแวะตลอดแทบทุกร้าน ตอนนี้เดี๋ยวเรารีบเดินไปมุมมหาชนดีกว่า จะได้ไปถ่ายรูป ไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเยอะเกิน อีกมุมหนึ่งของหมู่บ้านนี่ เราเจอใบไม้ <laughs> ใบไม้สวย ก็คือมันน่ารัก <laughs> ไหนมีเม็ดด้วยเหรอ
มีเม็ดด้วย เนี่ยมีเม็ดสีแดงด้วย
อ๋อ เป็นเหมือนเบอร์รี่อะไรปะ พวกนี้เขาใช่ที่เขาเรียกว่า wild berry อย่างนั้นปะ แล้วในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงมุมมหาชนแล้ว นี่ ซึ่งก็สวยจริงๆ เมื่อกี้เราถ่ายรูปที่มุมมหาชนเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า คือมันแบบย้อนแสงมากแล้วแสงพระอาทิตย์คือมันแยงตามาก ซึ่งตอนนี้แบบสู้แสงไม่ไหวแล้วจริงๆ เดี๋ยว ถ่ายรูปได้ประมาณหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ไม่ไหวแล้วครับ เริ่มร้อน พอแดดออกคือเริ่มร้อนเลย
โบสถ์แห่งนี้คือ Saint Michael's Chapel ค่ะ เป็นโบสถ์เล็กๆ แต่ว่าเป็นโบสถ์เก่าแก่ใน Hallstatt ตั้งอยู่ใกล้กับสุสานของหมู่บ้าน สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม มีความเรียบง่ายแล้วก็เงียบสงบค่ะ โดยภายในเนี่ยจะเชื่อมต่อกับ Bone House ซึ่งเป็นสถานที่เก็บกะโหลกศีรษะตามประเพณีท้องถิ่น ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรมแล้วก็ความเชื่อของชาว Hallstatt ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ป้ายนี้พร้อมกับเสียงน้ำตก ไหนเดินไปดูหน่อยสิ มันไม่ได้สวยหรอกแต่ว่า ด้วยเสียงด้วยบรรยากาศมัน โอเค มื้อกลางวันของเรานะคะ นี่นั่งชมวิว พร้อมกับกินปลาเท้า รอบนี้สองจานพอเพราะเยอะจริงๆก่อนกลับไทยคุณห่านอีกรอบ เหมือนเขาว่ายมาหาเลยอ่ะ ดูดิ เต็มเลย อ๋อ มันมีคนไปยุ่งยิงอยู่ตรงนั้น เขาคงนึกว่าจะให้อาหารหรือเปล่า ได้เหรอ ให้อาหารได้เหรอ ดูสิ เอ้ย แล้วดูมุมนี้ดิ ขึ้นมาบนนี้ อ๋อ มันมาหาของกินแน่เลยอ่ะ เหมือนมีคนให้หนมมันเมื่อกี้ ถึงไหม <laughs> ไม่ถึง คืนบัตรจอดรถนะคะ ไม่เคยถึงสักที่เลย ตอนนี้เรากำลังจะออกจาก Hallstatt นะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปที่เหมืองเกลือ ซึ่งเหมืองเกลือเนี่ยมันจะมีสามที่เนอะ แต่ว่าที่ที่เราจองไว้ก็คือจะอยู่ใกล้ๆกับทาง Salzburg ก็คือเดี๋ยวเราจะขับรถย้อนกลับไป แล้วก็จะไปที่เหมืองเกลือกัน ซึ่งรอบที่เราจองไว้จะเป็นรอบบ่ายสาม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมง ก็ทานน่าจะเหลือๆนะคะ เพราะว่าใช้เวลาน่าจะประมาณชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ บรรยากาศดีดี
ระหว่างทางจาก Hallstatt กลับไปยัง Salzburg เพื่อไปเที่ยวเหมืองเกลือ
แบบมาวิ่งมาวิ่งในแบบ หญ้าแบบนี้นะ
Salzwelten Salzburg เราได้ขับรถผ่านหมู่บ้านอัพเทนาวเป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาที่มี
จัง
landscape เป็นเนินสูงต่ำเรียงตัวซ้อนกันอย่างสวยงาม บรรยากาศดูเงียบสงบ อบอุ่นแล้วก็น่าอยู่มาก จนเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่สวยที่สุดสำหรับเรากับ road trip ในครั้งนี้เลยค่ะ เห็นแล้วก็แอบคิดนะว่า ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มานอนพักสักคืนสองคืนเนี่ยมันจะต้องดีมากแน่ๆเลย
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ Salzwelten แล้วนะคะ มาจอดรถตรงนี้ นู่น เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในตรงนู้น นี่นะคะ เหมืองเกลือที่เรามา เป็นเหมืองเกลือที่อยู่ใกล้กับ Salzburg มากที่สุด ตอนนี้ระหว่างที่เรารอรอบทัวร์ของเรานะคะ เจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็แนะนำว่าให้มาเดินเล่นหมู่บ้านแถวๆนี้ก็ได้ มันเดินรอบๆใช้เวลาไม่นานแค่ประมาณ สิบห้า นาที วิธีการเดินก็คือแค่ตามจุดแดงๆแบบนี้ไปนี่ ข้างบนก็มีนั่นเลย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนแป๊บนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวเราอีกสัก ห้านาทีสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับมาใหม่ ขอเดินมาชมมุมนี้หน่อยนะคะ เห็นมีโบสถ์สวยดี นี่ถ้าทางรถวิ่งนี่มันชันมากเลยนะ
อืม
ชันมากอะ ข้างหลังวิวสวยเนอะ แต่ว่าทางขึ้นนี่คือชันมาก เฮ้ย
ชันนี่
แค่เดินนี่ก็หอบแล้วนะเนี่ย
เกือบสี่สิบห้าองศานั้นเนี่ย
เนอะเราแบบรถขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย แบบไม่กล้าขับอะบอกเลย ถ้าเราขึ้นลงบันไดที่นี่ทุกวัน เราจะแข็งแรงใช่ไหม มาเร็ว ไม่มาเหรอ เหนื่อยใช่ปะโอ้ยแต่วิวดีมากเลยอะนี่เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่โบสถ์ข้างบน โบสถ์อยู่ตรงนี้ แต่ว่าคือทางมันชันมาก ดูในนี้เหมือนไม่ชันนะ แต่โอ้ยเริ่มไม่ไม่กล้าเดินแล้วอะแล้วนี่คือด้านหลัง เราจะไม่กลิ้งตกไปใช่ไหม มันสวยนะ แต่มันก็น่ากลัว ตอนนี้นะคะก็คือเราเปลี่ยนชุดนะคะแล้วเดี๋ยวเรา
เดินเที่ยวกันได้อยู่แป๊บเดียวก็ถึงเวลาของรอบทัวร์ของเราแล้วค่ะ
ตอนนี้เรากำลังลงไปข้างล่างนะคะ ซึ่งทัวร์นี้จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะมีทัวร์ไกด์หนึ่งคนที่อุ้ยเป็นคนที่นี่นะคะ แต่ว่ารอบของเราก็จะเป็นรอบภาษาอังกฤษ เพราะว่ารอบนี้รู้สึกจะมีแต่ต่างชาติหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าปลายทางจะถ่ายรูปปะนะแต่ไม่เป็นไรก็ถ่ายตามเขาไปแต่ว่าเดี๋ยวเราจะนั่งรถ
เหมืองเกลือ Salzwelten Salzburg เป็นเหมืองเกลือเก่าแก่กว่า สองพันหกร้อยปีที่ปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใต้ดิน มีการจัดแสดงประวัติการขุดเกลือตั้งแต่โบราณจนถึงยุคใหม่ พร้อมกิจกรรมต่างๆใต้ดิน เช่น นั่งรถไฟเหมือง สไลด์ ล่องแพทะเลเกลือ เพื่อให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็สัมผัสโลกของเกลือ ที่ในสมัยนั้นเนี่ยเขาเปรียบได้กับทองคำขาวเลยทีเดียว
ตอนนี้รถไฟจอดแล้ว แล้วก็เรากำลังลงเดินต่อกันนะคะ เขาบอกว่าอุณหภูมิข้างในถ้ำ อ่า เรียกว่าในเหมืองแล้วกันนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบ องศานะคะ รอบทัวร์ของเรารอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายของวันพอดี ก็คือเริ่มทัวร์ในรอบบ่ายสามโมงตรงค่ะ โอ้นี่คือในถ้ำ เอ้ย ในทางเข้าเหมืองนะคะ ก็จะมีเนี่ยอะไรแบบนี้ด้วย อันนี้เป็น de-icing salt นะคะ โอ้ เกลือทั้งก้อนใหญ่มาก ใหญ่แบบนั้นดูขนาดขนาดคน เหมืองตรงที่เรามาตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม มันจะอยู่ระหว่างสองประเทศพอดี เส้นระหว่างประเทศออสเตรียกับ Germany ค่ะ ตอนนี้เราเข้าสู่ส่วนของฝั่ง Germany แล้วนะคะ
And the potentially most productive locations in order to see how salt was mined back then in so-called drainage chambers.
อันนี้เราจะไปสไลด์ลงข้างล่างตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาจะมาทำให้เราดูว่า
So we are sliding by two or three persons together.
วิธีการลงข้างล่าง
You sit on the sliding bear like on a horse, stretch out your legs in front, lift them a little bit up, lean back, hold on to your front man.
นี่คือสไลด์ที่ลงไปนะคะ จากจุดนี้ลงไปแบบนี้ค่ะ เราดูคนอื่นเขาก่อนเราดู
You too, move forward.
แป๊บนึงนะ
I help you, give you a little push, okay? Feet up, feet up, feet up, feet up. Every day the same, yeah.
นี่นะคะ อันนี้จะมีเป็นแบบว่า โชว์
<laughs> It's already boring.
ความเร็วที่เราลงมาด้วยอ่ะ ของพวกเราเป็นความเร็ว แค่นี้ตลกอ่ะ
So the photos will be ready.
มุมนี้นะคะ เขาให้มาลองน้ำเกลือในนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าความเข้มข้นเนี่ย มันประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดเรา เทียบกับน้ำเกลือทั่วไปมันจะความเข้มข้นอยู่ประมาณ
So behind us is the salt lake.
สาม เปอร์เซ็นต์
We have to go to the other side, so we take the boat.
Sebenarnya dititik-titik macam ni sebab mahal.
Yes.
เป็นไงคะ
Dia rasa lebih sikit.
เค็มไหม
Dia rasa macam
เค็มไหม
apa yang
ก็เค็มนะ
Is this like long time, right?
This is a mine in the world for more than four hundred years. We are already guiding here people through these tunnels and galleries. Two or three persons.
แล้วตรงนี้นะคะ เราก็ต้องลงไปสไลด์อีกหนึ่งรอบนะคะ
Oh, anyway, we have to go down.
นี่เลย
ให้ใจไปอยู่ข้างหน้าบ้างไหมจะได้ได้ประสบ
เออเออ และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะข้ามกลับไปยังประเทศออสเตรียอีกครั้งนะคะ นี่ขากลับก็บันไดเลื่อนนะคะ แล้วเราก็ได้เป็นของที่ระลึกมานะคะ เกลือจากที่เหมืองนี้
ภายในเหมืองด้านในเนี่ยเขานำเสนอได้ดีมากเลยนะคะ จริงๆยังมีอีกหลายส่วนที่เราไม่ได้ถ่ายมา แต่ว่ายังไงถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสมาเที่ยวกันที่ Salzburg เนี่ย ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่เหมืองนี้กันนะคะ
อันนี้นะคะเป็นที่จอดจักรยานแถวสถานีรถไฟ เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ที่ไทยเนี่ยมีมากๆเลยอย่างเงี้ย แบบเอาจักรยานขี่จักรยานจากบ้านมาแล้วก็มาจอดแล้วก็ขึ้นรถไฟไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องทำถนนหรือว่าทำเลนจักรยานให้ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นมันก็จะอันตราย เอาเป็นว่าเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันอยากให้เมืองไทยมีก็แล้วกัน please สักวันหนึ่ง
ข้าวเย็นของเรามาแล้วนะคะ นี่ เป็น tortellini กับอะไรนะจำไม่ได้ น่ากินมากเลยนี่ อันนี้นะคะ นี่เมนูนี้cordon bleu เป็นตุรกีเนอะแล้วก็อันนี้จะเป็นพาสต้า
น่ากินอ่ะ
spinach อะไร something จบทริปวันที่ สี่ พรุ่งนี้เราจะขับรถไปต่อที่อินสบรูก เมืองกลางหุบเขาแอลป์ที่ธรรมชาติและเมืองเก่าสีพาสเทลอันเป็นเอกลักษณ์อยู่ด้วยกันอย่างลงตัว ฝากติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ แชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบาย